ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ คุณจะขอพรอย่างไรครับ ขอให้ฉันมีสตังค์เพิ่มมากขึ้น ขอให้ฉันเป็นคนที่ร่ำรวย ขอให้ฉันมีชีวิตที่ดี ใช่หรือเปล่าครับ แต่จะมีสักกี่คนครับที่จะขอพร ขอให้ฉันมีสติ อยู่กับเนื้อกับตัว คนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่เขาร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่งครับ แต่เป็นเพราะว่าเขามีสติ และการที่เรามีสติเนี่ยแหละครับ จะทำให้เราสามารถมีการตัดสินใจที่ดี ต่อให้วันนี้คุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าเป็นสิบล้านเลยครับ แต่คุณไม่มีสติในการใช้ชีวิตในการใช้เงินของคุณ เงินของคุณก็สามารถหมดไปได้อย่างรวดเร็ว คุณว่าจริงหรือเปล่าครับ แต่ถ้าวันนี้ต่อให้คุณมีเงินในกระเป๋าน้อยมาก แต่คุณมีสติ คุณมีความคิดในการตัดสินใจ ในการบริหารจัดการเงิน คุณก็สามารถร่ำรวยได้มากยิ่งขึ้น ใช่หรือเปล่าครับ และวันนี้คุณมีทัศนคติทางการเงินอย่างไรครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จเป็นคนรวยได้ คุณต้องมีสติ และคุณต้องมีทัศนคติที่ดีกับเรื่องเงินด้วยครับ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากจะร่ำรวยครับ แต่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เขาก็เกลียดคนรวย เพราะคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะมีความคิดและความเชื่อที่ว่าคนรวยเป็นคนไม่ดี คนรวยเป็นคนโลภมาก ถ้าการที่คุณมีความคิดเช่นนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด และก็ไม่ใช่เรื่องถูกเช่นเดียวกันครับ คนที่เขาร่ำรวยที่โลภมากก็มีหลายๆคน แต่คนที่เขาร่ำรวยแล้วเป็นคนใจดีช่วยเหลือการกุศลก็มีหลายคนเช่นเดียวกันครับ แต่พวกที่เขาโลภมากเขาไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้เลยครับ เช่นเขาอยากจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน อยากจะมีเงินมากๆ โดยที่เขาไม่คำนึงถึงว่าอะไรถูกอะไรผิด และวิธีหาเงินของเขาอาจจะเป็นการหาเงินด้วยอาชีพที่ผิดกฎหมาย โกงเข้ามา ค้ายาเสพติด ลักลอบขนของเถื่อน หรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้เขามีชีวิตที่ตกต่ำ การที่โลภมากอาจจะทำให้คุณรวยก็จริงครับ แต่คุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ ต่อให้คุณมีเงินกี่ล้าน คุณก็ไม่สามารถมีชีวิตที่มีความสุขได้ครับ และถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อยากจะเป็นคนที่ร่ำรวย และเป็นคนดีด้วย คุณจะต้องมาคุยกันเรื่องของสมองก่อนครับ สมองของเราแบ่งออกเป็นสองส่วน สมองชั้นในกับสมองชั้นนอก สมองชั้นในทำหน้าที่ประมวลผลเกี่ยวกับความโลภ ความโกรธ ความหลงครับ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมสมองชั้นในของเราได้ ชีวิตของเราก็ไม่สามารถจะเป็นชีวิตที่ดีได้เลยครับ คุณเคยเห็นข่าวหรือเปล่าครับ ข่าวที่มีคนฆ่ากันตาย ฆาตกรรม คนนู้นตบตี คนนู้นโกงเงิน คนนู้นยักยอกเงินบริษัท เพราะเราใช้สมองชั้นในมากจนเกินไปครับ แต่สมองชั้นนอกทำหน้าที่คอยประมวลผลด้านสติปัญญา การตัดสินใจ ความรอบคอบ การควบคุมอารมณ์ของเรา การวางแผน การวิเคราะห์เหตุผล ถ้าวันนี้เราใช้สมองชั้นในมากจนเกินไป อาจจะทำให้เรามีความคิดที่ผิดเพี้ยน การตัดสินใจที่ผิดเพี้ยน และการควบคุมที่ผิดเพี้ยนด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องควบคุมสติของคุณ คุณจะต้องคอยตรวจจับความคิด ความรู้สึกของคุณทุกๆขณะ และตัวคุณก็สามารถฝึกมันได้ครับ และหลายๆคนคงมีความคิดเช่นนี้ใช่หรือเปล่าครับว่า การที่เราฝึกสติ เราจะต้องนั่งสมาธิเพียงอย่างเดียว แต่การฝึกสติหมายถึงการที่คุณได้อยู่กับตัวคุณจริงๆ บางครั้งการฝึกสติของคุณ คุณอาจจะหมายถึงการที่คุณนั่งเฉยๆ แล้วนึกถึงภาพเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ หรือคุณจะฝึกสติด้วยการเดิน เพราะเวลาการเดินคุณจงปล่อยวางและคุณจงอยู่กับลมหายใจและการก้าวเท้าของคุณ หรือการอยู่กับปัจจุบันนั่นเอง หรือบางคนอาจจะไม่ชอบครับ เหมือนตัวผม การฝึกสติของผมนั่นก็คือการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายมันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้อยู่กับตัวของผมเอง วันนี้คุณจะใช้วิธีการฝึกสติแบบไหนก็ตาม การนั่งสมาธิ การกำหนดลมหายใจ การอยู่กับปัจจุบัน คุณสามารถทำได้หมดเลยครับ ขอเพียงแค่ว่าคุณรู้สึกว่างและคุณอยู่กับตัวของคุณเอง ที่หลายๆคนอาจจะฝึกการนั่งสมาธิแต่เขาไม่สงบและไม่มีสติ เพราะว่าความคิดของเรายังฟุ้งซ่านอยู่นั่นเองครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีเงินเพิ่มมากขึ้น คุณจะต้องฝึกสติและควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ก่อนครับ แต่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะมีความคิดที่ว่าฉันไม่มีเวลาฝึกสติหรอก เพราะว่าเป้าหมายของฉันมันยิ่งใหญ่มาก และฉันก็ต้องรีบประสบความสำเร็จ ใช่เลยครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่มี mindset เช่นเดียวกับพวกคุณเลยครับ ผมตั้งหน้าตั้งตาทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ เพื่อที่ตัวของผมเองจะได้ไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางไปให้ถึงเป้าหมายของคุณ คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาและอุปสรรคที่คุณจะต้องเจอได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นเจ้าของกิจการ หรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องเจอปัญหาใช่หรือเปล่าครับ ถ้าเราไม่สามารถฝึกสติของเราได้ การที่เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว มันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่การที่เราไปถึงจุดมุ่งหมายและเป้าหมายของเรา แต่ตัวเราไม่มีสตินั้น ในวันที่คุณล้มขึ้นมา คุณอาจจะเจออะไรก็ได้ที่เป็นอุปสรรคหรือปัญหาของคุณ แต่คุณไม่สามารถที่จะรับมือมันได้ จากปัญหาเล็กๆ มันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่คุณไม่สามารถรับมือมันได้เลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีเงิน คุณจะต้องมีสติด้วย คุณเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าครับ การที่ต้นไม้ต้นหนึ่งจะเติบโตได้ การที่ต้นไม้ต้นนั้นจะออกดอกออกผลได้ รากของมันจะต้องแข็งแรงใช่หรือเปล่าครับ ถ้าวันนี้รากของมันไม่แข็งแรง รากของมันอ่อน รากของมันมีแต่รากฝอย ไม่เคยมีรากแก้ว แต่ต้นไม้ต้นนั้นมันเป็นต้นไม้ที่ต้นใหญ่มากเลยนะครับ แต่คุณเชื่อผมหรือเปล่าครับ ในวันที่มีพายุเข้ามา ในวันที่ฝนตกหนักๆ ในวันที่ลมแรงๆ ต้นไม้ต้นนี้อาจจะสามารถโค่นล้มลงมาได้เลยด้วยซ้ำ เพราะว่ารากของมันไม่แข็งแรงไงครับ ไม่ว่าต้นไม้จะใหญ่ขนาดไหน ถ้ารากไม่แข็งแรงก็สามารถพังทลายได้ครับ ต้นไม้ก็เปรียบเสมือนคน ถ้าเราไม่มี mindset ที่แข็งแกร่ง เราไม่มีสติคอยควบคุมอารมณ์ คอยดูแลกำกับตัวของเราเอง เราก็สามารถพังได้ทุกเมื่อครับ คุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้ โลกภายในกำหนดโลกภายนอกของเรา ถ้าวันนี้เรามีปัญหาเราควรกลับมาสำรวจตัวเราเองก่อนว่าเรามีปัญหาเรื่องโลกภายในหรือโลกภายนอก เรามีสติมากน้อยแค่ไหนกับการใช้ชีวิตของเรา เรามีสติมากน้อยขนาดไหนกับเรื่องการใช้เงิน ถ้าวันนี้คุณยังไม่สามารถดูแลเงินหนึ่งร้อยบาทได้ คุณก็ไม่สามารถดูแลเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งแสน บาท หรือ หนึ่งล้านบาทได้เลยครับ วันนี้ใครเก็ตมากขึ้น พิมพ์คำว่าเก็ตมากขึ้นมาให้ผมหน่อยนะครับ และอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก และผมขอแจ้งข่าวสารตอนนี้เรามีเว็บมินาฟรีสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ด้าน Mindset ด้านนิสัย และการตลาดออนไลน์ สามารถคลิกลิงก์ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้ และอย่าลืมมาพบกันนะครับ ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ